แม้แต่ ธรรมยุตและมหานิกายนี่ยังไม่เหมือนกันเลย เอาสิ นะ ความเชื่อของธรรมยุตความเชื่อของมหานิกายไม่เหมือนกัน นะ มหานิกายนี่ บางวัดบางองค์บางรูปเชื่อว่า ฉันอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องเคี้ยว อย่างเช่นนมอย่างเงี้ย เห็นไหม คือไม่ได้เคี้ยว นะมมีใครมั่งที่มาจากมหานิกาย ในนี้ ท่านเคยเชื่ออย่างนี้ไหม เห็นไหม เพราะว่าเขาก็ดำเนินกันมาอย่างนั้น แล้วธรรมยุตบอกไม่ได้ ผิดต่อให้ไม่เคี้ยวก็ผิด เห็นไหม เอาถ้าเอาตามข้อพระวินัยที่แท้จริงล่ะ เนี่ยผลอันเกิดจากราก หัวอันเกิดจากราก ถ้าไม่ได้บัญญัติไว้ว่าเป็นอะไรมั่ง นะ พวกผลอันเกิดจากราก นั่นฉันได้เห็นไหมถ้าจะเอาแล้ว ห่วยนี่จะพูดอย่างนั้นมันก็ มันฝรั่งผุดแล้วนะ โอ้ก็ไม่ต้องสันเข่าเลยเว้ยท่านกันนะอิ่มเหมือนกันนะเนาะ นะ เห็นไหมผลอันเกิดจากดอกคือเมล็ดอันเกิดจากดอกนั่นแหละ ไม่ใช่ผลเมล็ด นะจึงว่าฉันไหนดอกเมล็ดบัวดอกทานตะวัน เออ เห็นไหม มันก็ไปหมดแหละทีนี้ นะ เนยข้น อะไรเงี้ยเนย เนยก้อน นม เนยก็ทำมาจากนม แต่ท่านรู้ไหมว่าโคตรแพงเลย ผมนี่ซื้อถวายพระบ่อยมากก้อนหนึ่งสามพันกว่าบาท กิโลเดียวนะนะ ถูกสุดก็ประมาณเจ็ดแปดร้อยนั่นคืออย่างกากแล้ว เออที่ท่านฉันกันนะเป็นแท่งเป็นแท่งอ่ะเค็มๆน่ะเนย นะ แพงมาก อืมมันเป็นมันเป็นเขาเอาไปหมักเขาเรียกเนยข้นเนยใส โยเกิร์ตก็เป็นเนย เนยอยู่ในตระกูลเนย มันทำมาจากนม แต่ธรรมยุตไม่ฉันนะครับ ไม่ฉัน มันเป็นไงเห็นไหม ท่านจะเอาอะไรล่ะนะความเชื่อก็ต่างกันแล้ว นะท่านยึดอะไรท่านก็จะเริ่มมาแล้วนะ ถ้ายึดในแบบของธรรมยุตท่านก็จะมองเห็นว่าเขาทำผิด นะ อย่างถ้าท่านยึดในแบบของมหานิกายก็บอกไม่ผิด เนี่ยผมถึงบอกว่าไม่มีทางบริบูรณ์หรอกครับ นี่แค่ในเมืองไทยนะยังไม่ไปเมืองนอกเลยนะ <laughs> ผมยังไม่ไปพุทธจีนเลยนะ ผมยังไม่ไม่ไปพุทธทิเบตนะ นะ ผมยังไม่ไปข้างนอกเลยนะผมยังไม่ไปลาวไป พม่าเลยนะ เนี่ย ฝั่งนั้นเขาก็ว่าตัวเองถูกเหมือนกันนะนะ ท่านจะถามหาความถูกต้องภายนอกมันแล้วแต่พื้นที่ครับ พวกเราเนี่ยไปอยู่ในกลุ่มของพระพม่าครับเราผิดนะครับเราไม่โกนคิ้ว เราโกนคิ้วเราผิดนะครับ แต่เราอยู่ในกลุ่มของพระไทยเราถูก การเวลาสถานที่บุคคล ถ้าอยู่ในกลุ่มของพระไทยไม่โกนคิ้วนี่แปลกประหลาดแล้วครับเห็นไหม ทำไมท่านไม่โกนคิ้ว ถามกันแล้ว นะเห็นไหม ท่านเห็นไหม ท่านอยู่ในกลุ่มของธรรมยุต นะ พอเห็นพระมหานิกาย ทุกกึ่งเดือน จะปลงผม อ้าวทำไมท่านโกนหัว เพราะธรรมยุตโกนเดือนละครั้ง เอาสิ ฮะ มันไม่ทะเลาะกันตายเหรอ นะ ที่จริงมันง่ายมากท่านอยู่วัดไหนท่านก็ปฏิบัติอย่างนั้นนะ
มหานิกายบางวัดก็โกนหนึ่งเดือน
ก็แล้วแต่ที่ไงผมถึงบอกไงแล้วแต่ที่ไง บางที่ก็โกน ทุกครึ่งเดือน บางที่เดือนหนึ่งค่อยโกนอย่างพวกเราเนี่ยเดือนหนึ่งค่อยโกน เห็นไหม ก็ไม่ได้โกนตลอดนะ บางที่โกนทุกอาทิตย์ บางที่โกนทุกวันก็มีเหมือนหนวดนะ นะ จริง นะ บางที่โกนทุกวันเหมือนหนวดเนี่ยผมก็เคยเห็นมาแล้ว นะ ท่านจะเอายังไงล่ะอะไรให้มันถูกต้อง ที่มันถูกก็โกนไปเถอะ ท่านอย่าไปวุ่นวายกับเขา <laughs> อย่าไปวุ่นวายกับเขาเลยนะ เราอยู่ในกลุ่มนี้เราก็ปฏิบัติตามกลุ่มนี้ เราไปอยู่ในกลุ่มนั้นเราก็ปฏิบัติตามกลุ่มนั้น ภายนอกปล่อยให้เป็นไปตามสภาวะแวดล้อมภายนอก แต่ภายในเนี่ยสำคัญเนี่ย ภายในเนี่ย ข้างในเนี่ยสำคัญ ข้างนอกก็ไม่สำคัญเท่าไหร่หรอก นะ ข้างนอกก็เป็นไปตาม กาลเวลาสถานที่บุคคลนั้น ข้างนอก แต่ข้างในเนี่ย ต่อให้ข้างนอกท่านจะเป็นไปตามเขาแต่ข้างในไม่ไปตามเขา ข้างในเนี่ยเขาเรียกว่าผู้มีหลัก